รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
สำหรับพระกรรมฐานที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะปฏิบัติ
เข้าสู่สภาพได้ในอนาคต
เป็นว่าการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้ปฏิบัติ
ระหว่างประเทศซึ่งได้ใช้
ก็เพื่อให้ทุกคนทรงสติสัมปชัญญะ คำว่าสติคือการนึกได้
อุตสาหกรรม
สัมปชัญญะคือการรู้ตัว
พลังงานแห่งชาติที่มีพลเอกชาติชาย
คำว่าสมาธิก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดีต้องการสติสัมปชัญญะ
กลั่นน้ำมันแห่งที่
ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะดีเราก็พ้นจากอบายภูมิ
การพยากรณ์
อย่างต่ำ
การผลิตภัณฑ์น้ำมันที่จะเพิ่มสูง
ถ้ามีสติสัมปชัญญะไม่ดีเผลอไปบ้างอะไรไปบ้างก็สามารถจะไปอบายภูมิได้
ในปริมาณ
ดังนั้นการฝึกก็ฝึกเพื่อบรรดาให้ทำให้จิตของเราชินกับอารมณ์ที่เป็นกุศล
ราคาน้ำมันลอยตัว
เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะทำบุญทำกุศลไว้ก็ตาม
มากกว่าความต้อง
แต่ว่าพอเวลาจะตาย
นโยบายพลังงานแห่ง
จิตพลาดจากอารมณ์ที่เป็นกุศลกลายไปอกุศลนิดหน่อยเรียกจิตเศร้าหมอง
เหตุผลที่เลือก
อย่างนี้ไปอบายภูมิได้
การประมูลสร้างโรง
ตัวอย่างท่านมณีกาเทวี
ที่ยื่นความจำนง
พระนางมณีกานี่เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถและความดีมาก
สำหรับบริษัท
เคยถวายอธิษฐานกับพระพุทธเจ้า
สมบัติที่เหมาะสม
คำว่าอธิษฐานถวายได้ยากเป็นทานที่ยากอย่างยิ่ง
แนวความคิดเรื่อง
แต่ว่า ท่านมณีกาเทวีก็ สามารถถวายได้ และพระพุทธเจ้าเองก็ทรงพยากรณ์ว่าพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งจะมีคนถวายอธิษฐานครั้งเดียว
นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
แล้วหัวหน้าอธิษฐานนั้นต้องเป็นผู้หญิง
พิจารณา
มาสมัยที่พระเจ้าของเราพระสมณะโคดมนี่พระนางมณีกาเทวีถวาย
โรงกลั่นน้ำมันแห่งที่5อีกครั้งหนึ่ง
แต่ถึงกระนั้นก็ดีพระนางมณีกาเทวีที่ว่าเป็นผู้หญิงที่มีความระมัดระวังตัวมาก
เปิดเผยว่า
ขึ้นชื่อว่าถ้อยคำไม่ดีนิดหนึ่งไม่ทำ
นักศึกษา
คือไม่พูดและการที่ไม่ดีนิดหนึ่งไม่ทำ
แพทย์วิทยา
แต่อาศัยที่มีการระมัดระวังตัวมากนี่เอง
และ
มาวันหนึ่งตอนกลางคืน
ไทย
ลุกไปจะปัสสาวะ
จะไปศึกษา
เอาเท้าข้างขวาไปสะดุดเท้าสามีเข้าสามีคือพระเจ้าปเสนทิโกศล
โดยจะไปดูงานทั้งหน่วยงานของรัฐและเอก
เพียงเท่านี้ทำให้พระนางเสียใจขึ้นว่านึกในใจว่าขึ้นเชื่อความเลวอย่างนี้ไม่เคยทำเมื่อเสียใจพระราชสวามีรู้เข้าก็ให้อภัยก็บอกว่านี่มันไม่ใช่เป็นโทษกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นมันไม่เป็นไรสะดุดเท้าเท่านั้น
ที่พัฒนา นอกจากนี้คณะ
แต่พระนางเองก็ไม่วายสนใจใจเศร้าหมองเพราะเรื่องนี้
ได้มีการประสานงาน
ความดีมากมายในครั้งก่อนทำไว้มหาศาล
การของไทยในการที่
แต่พอเวลาจะตายจิตใจไปนึกถึงไอ้เท้าที่สะดุดเท้าสามีเขานิดเดียวจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัว
ศาสตราจารย์ของทั้งสองมหา
เพียงเท่านี้เมื่อตายจากความเป็นคน ร่างกายทุกส่วนเป็นนางฟ้าหมด แต่ว่าเท้าข้างขวาแค่ตาตุ่มไปแย่อยู่ในหลุมนรก ดีไหม จำไว้นะ เท้าข้างขวานิดหนึ่งเอาแค่ข้างขวาข้างเดียวที่สะดุดเท้าสามี ไปจุ่มอยู่ในไฟของนรกไม่ ต้องไม่ทนทุกข์ทรมานแบบนั้น7 วันมนุษย์ เป็นนั้นว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จอยู่ที่พระเวฬุวันเวลานั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เข้ามาเฝ้า ก็นึกในใจว่าเมียของเรามีความประพฤติดีอย่างนี้ ถ้อยคำก็ดีอาการท่าทางก็ดีที่ไม่ดีไม่เคยทำ และบุญกุศลก็ทำมหาศาลก็อยากจะทราบจากองค์สมเด็จพระชิตมารว่าเวลานี้ภรรยาไปอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าทรงทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าปเสนทิโกศล ว่าถ้าถามเวลานี้เราก็ต้องตอบตามความเป็นจริง ว่าเวลานี้พระนางมาริกาเทวีไปนรก แต่งตัวเป็นนางฟ้าก็จริงแหละแต่ว่าขาข้างเท้าข้างขวาแหย่ในขุมนรก ถ้าตอบอย่างนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลก็จะคิดต่อไปว่าคนที่มีความดีอย่างพระนางมาริกาเทวีนี่หายาก เมื่อทำความดีขนาดนี้แล้วยังลงนรก แต่คนอย่างเราเราจึงต้องลบทับจับศึก ต้องทำทุกอย่างสั่งการลงโทษก็มีทำความผิดเองก็มีมากมายกว่าดังนั้นคนที่ขึ้นสวรรค์ก็ไม่มีต้องลงนรกหมด ก็จะเกิดไม่ทำบุญต่อไปใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านรู้ใจ รู้ว่าถ้าตอบอย่างนั้นเรื่องต้องเป็นอย่างนี้ ในที่สุดในเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลไปเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงบันดาลให้ลืมทุกวัน ไปถึงคุยเสร็จ ตอนเย็นกลับ พอกลับนึกว่าได้อ้าวอย่าถามสักหน่อยว่าเมียไปอยู่ที่ไหน <laughs> พรุ่งนี้ไปใหม่ ถามให้ได้ รุ่งขึ้นไปอีกเสร็จอีกลืมอีกกลับอีก <laughs> ลืมแบบนั้น7 วันเพราะว่า7 วันพระเจ้าทรงทราบว่าพอพ้น7 วันมนุษย์ โทษของพระนางไม่มีอะไรมากมีแต่เพียงใจเศร้าหมองนิดเดียวบาปอย่างอื่นไม่มี จะอยู่แค่ทนทุกเวทนานิดหน่อยอยู่แค่7 วันมนุษย์ถ้าวันที่8ขึ้นสวรรค์
จะกว่าเกณฑ์เฉลี่ยที่ควรจะเป็น
สัตว์ เดี๋ยวเรื่องนี้มาพูดให้ฟังให้เพื่อเข้าใจความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้า
และเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อสภาพน้ำน้อยที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปี
คำว่าสมาธิก็ต้องแยกไปสองคือสัมมาสมาธิกับมิจฉาสมาธิ คำว่าสัมมาสมาธิก็นึกถึงด้านความดีที่เป็นกุศล ได้แก่อานาปานุสติกับลมหายใจเข้าออกเป็น อานาปานุสติและพุทธานุสติเป็นต้น อานาปานุสติคือนึกถึงลมหายใจเข้าออกพุทธานุสตินึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แต่หากว่าเราพยายามรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอารมณ์อื่นไม่กังวล แต่รู้คำภาวนาถึงพุทโธก็ดีพุทโธเป็นพุทธานุสติ ถ้าสติเราสามารถทรงตัวอย่างนี้หนักคำว่าหนักหมายถึงบ่อยๆมันชิน ถ้าจิตใจของเราตามปกติมันก็มีงานที่จะต้องคิด มันต้องคิดอยู่เสมอ ถ้าว่างจากการคิดอย่างอื่น จิตก็มาคิดถึงลมหายใจเข้าออกหรือคิดถึงคำว่าพุทโธ จนกระทั่งมีอารมณ์ชินที่จะเรียกว่าฌาน คำว่าฌานคือมีอารมณ์ชินเมื่อจิตว่างเมื่อไรจิตจะจับพุทโธได้ทันที หรือว่ารู้ลมหายใจเข้าออกได้ทันที ถ้าจิตมีอารมณ์ชินอย่างนี้ก็หมายความว่าเราเป็นคนมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ขึ้น เพื่อประโยชน์อะไรก็เพื่อประโยชน์ว่าเพราะว่าเวลาที่เราจะตาย ถ้าบังเอิญจิตใจของเราพลาดไปจับอารมณ์ที่เป็นอกุศลเข้า อกุศลก็จะพาไปสู่อบายภูมิอย่างพระนางมณิกาเทวี แต่หากว่าบังเอิญจิตของเราไปจับกุศลเข้ากุศลก็จะพาไปสู่สุคติอย่างน้อยไปสวรรค์ ที่มีความเข้มแข็งพอสมควรก็ไปพรหมไม่งั้นก็ไปพระนิพพาน ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโปรดทราบ ว่าความมุ่งหมายที่พระพุทธเจ้าให้เจริญสมาธิ ก็คือต้องการให้จิตมีความชินในอารมณ์ของเป็นกุศลนั่นเอง คำว่าเป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งไม่จำกัดเฉพาะเขต อย่างสมมติว่าเป็นวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆของพระพุทธเจ้าอย่างอนุสติ กรรมฐาน40นี่มีกรรมฐานปฏิบัติง่ายอยู่10อย่างเขาเรียกว่าอนุสติ10แต่ว่าการปฏิบัติง่ายๆก็จงอย่านึกว่ามีผลไม่สูงแต่มีผลญาณนิพพานเหมือนกัน อย่างอนุสติ10มีอุปสมานุสตินึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์อันนี้ไม่ต่ำเลย หรือว่ากายคตานุสติกายคตานุสตินี่เป็นพื้นฐานของพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ จากนั้นก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านให้จับอนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอใจ เอาอย่างเดียวพอ คำว่าอย่างเดียวก็คือหนึ่ง อะไรดีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธจับไว้ มันจะป่วยไข้ไม่สบายยังไงก็ช่างนึกพุทโธเข้าไว้จิตใจก็จะมีอาการทรงตัว เพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทธบริษัท ก่อนจะตายถึงแม้ว่าก่อนจะตายก่อนหน้านั้นเราจะทำบาปอกุศลมากมายเพียงใดก็ตามที ถ้าเวลาใกล้จะตายจิตใจของเรานี้นึกถึงบุญกุศลคือมีพุทโธเป็นต้น อย่างนี้ทุกคนก็สามารถจะไปสวรรค์ได้เป็นอย่างน้อย
รัฐบาล
ว่าคนทำบาปไม่แต่มากแสนมากอย่างพระโมคคัลลาทั้งฆ่าคนพันคนเศษอย่างนี้ แต่ว่าอาศัยนึกถึงพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระเจ้าเป็นอารมณ์พบพระพุทธเจ้าเข้า ฟังเทศจากพระเจ้าหน่อยเดียวเป็นพระอรหันต์ อย่างสุปฏิอย่างพราหมณ์ ไอ้เจ้าโจรโหนดแดงโจรเคราแดงนั่นจะฆ่าคนเกินหมื่นคนในเมื่อพบพระสารีบุตรเข้าฟังเทศครึ่งกันเป็นพระโสดาบัน ท่านี้เพราะว่ากำลังใจยอมรับนับถือได้ของความดีคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ท่านขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจตกลงตัดสินใจให้ดี คิดว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าบาปเราอาจจะต้องทำแต่เราจะต้องไม่ลืมบุญคือไม่ลืมลมหายใจเข้าออกด้วยไม่ลืมภาวนาว่าพุทโธด้วยเป็นต้น อรบรรดาแต่พุทธศาสนิกชน ตอนนี้ไปขอท่านหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน